วิธีปิดตัวเหลืองๆตัวนี้ทุกครั้งที่เราปิดเครื่องมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ถ้าไม่ถ้าเราไม่ปิดเครื่องไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า มันเป็นระบบ safety ของ vivo วาย เจ็ดหนึ่งประมาณนี้นะครับ ไปที่ตั้งค่า แล้วก็มาที่ การ ตั้งค่าเพิ่มเติมไปที่แอปพลิเคชัน แล้วกดทั้งหมด คำว่า vivo Service นะครับ ล่าสุดเลยตัว V นะ เดี๋ยวตรงนี้กดมาแล้วมากดตรงที่ เช็คข้อมูลตรงนี้ ล้างข้อมูล เห็นไหมข้างบนก็หายละ เป็นอย่างนี้นะครับรุ่นนี้จะเป็นประมาณนี้แหละ นะครับผม ถ้าเราไม่ปิดเครื่องนะ ถ้าเราปิดเครื่องเมื่อไหร่ก็จะขึ้นทันที เล่นปกติแล้วครับ